กราบสวัสดีพี่น้องปองฝ่ายเบิร์ดสุผู้สุคนยินดีต้อนรับการสู่สร้างบ้านเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็คือ ลงมาหาขุดกบจ้าเนาะเออ
ตอนนี้ได้ไปแล้ว
ตอนนี้ได้ไปแล้วสิบห้าตัวนะจ๊ะติดตามได้ที่ซองไกซีเด้อพี่น้องเด้อสิบห้าตัวจ้า
จ้าสวัสดีพี่น้องหมานหมานเดี๋ยวรอ
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวพี่ปีใหม่ไม่ต้องนานนะคะรอนะคะวันนี้เรากลับไปแล้วเราก็สีลอกหนังเห็ดตากแห้งไว้เลย
รอนะจ๊ะ
ลอกหนังบ่เนาะ
หลอกอยู่บ่
จักต้องถามเราก่อน
เออเนาะ
เพราะว่าบางเพิ่นกับเพิ่นบ่ลอกหนังเด้เนาะ
เนาะ บางอืม
แต่ว่าเฮานี่จำได้เฮาก็ลอกเบิดนะคะ
จะกินหนังเนาะ
ติดตามอีกช่องบ่าวอาจต่อพี่น้องว่ายังสิได้เพิ่มอีกจักโตนะคะ
จ้า เราจะได้กันกี่ตัวเนาะวันนี้แล้วเราจะสรุปกันนะจ๊ะก้นกบเด็กไปหาเอาหอยอีกพี่น้องเอ้ยบริยุดบริย่อนหนา เออเมื่อนี้กันลงมากับสามคนเนาะส่วนเด็กๆก็คือเอารถไปจอดแล้วก็จะลงมาใหม่หรือยังไงเนาะ แล้วครับบ่เอื้อบ่นำก็คือไปหาสาวรอยเนาะไปเยี่ยมแม่กับ นะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ามื้อนี้สิมาหากินทั้งทงทั้งปลาทั้งห้วยอีกแล้วจ้าพ่อ
เออ
พ่อกบจะเสียบางห้อยอีตี้เมื่อกินจ้า
<laughs> บ่ได้อึดแต่แล้วกินเนาะ
อืม
กระปูนะครับบ่เอาพี่น้องมื้อนี้เฮาบ่เอาเฮาสิเอาแต่กบกับหอยมื้อนี้นะ เนาะ
เอากบพ่อก็จะไปเอาห้อยอีตี้นะจ้า
อืม มื้อนี้ก็บ่แดดพี่น้องบรรยากาศดีแฮงนะจ๊ะลมวอยๆพอดี ก้นกับบ่ฮ้อนพี่น้องอืม แดดไม้มีเลยจ้าเนาะโอ้ว่าว่าแดดบ่มีผัดคือว่าว่าแจดๆลงมาบ่ มาติดตามพี่น้องว่าสิได้จักโตเนาะคลิปว่าของเอซีได้แล้วสิบห้าตัวจ้าพี่น้องจ้าเสียงเบิ่งเด้อพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ทุกคนเห็นอยู่บ่ อยู่ในถังเลยนะจ๊ะเราใส่ถังเลยเต้นยวงแยงยวงเยียงเลยเพราะว่าห้าบ่ได้หักคาพี่น้องตัวนี้อย่างนี้ตั้งเทื่ออันตัวนี้ให้ เอฟ ซีแล้วสิ ไปให้ เอฟ ซี เนาะแล้วก็จะตากแห้งส่ง เอฟ ซี นะจ๊ะทุกคนเนาะ ใส่ถังปากใหญ่ๆพี่แหละเต็มพุ่นเลยจังสิเมื่อพี่น้องเอ้ย บ่ลวกบ่หลายดอกก็ได้สิบห้าโตเนาะอู้ยเปิดประมาณเดินลงมาคราวเดียวนึงพี่น้องเอ้ย ลงมาคราวเดียวก็ได้แล้วจ้า มาจ้าพี่น้องจ้าจ่ายเงินเดือนจ้าเงินเดือนออกแล้วมาไม่ไง
เอา เอาก็ได้ได้เนาะ
เออเนาะใกล้แล้วได้นี่
ว้าย
อืม
เอามารับเงินเดือนสักก่อน
มารับเงินเดือนแล้วแม่ไม่ไง
มันก็มีแห้งแต่ว่าคุณกบก็ได้เงิน
<laughs> คุณก็ก็ได้เงินเงินออกแล้วพี่น้องเออจะได้ก็ขอบบอกขอบใจหลายๆเด้อ เอฟ ซี ที่เบิ่งที่ support ซ่องบาอาจจนว่าได้เงินแล้วจ้า
อุ้ยนั่นบอกคุณกบก็ได้เงิน
จ้าจ้า
เนาะนี่จ้า
จ้าขอบคุณค่ะ
เนาะได้หน่อยได้ลายเออก็ตามเนาะ
จ้าขอบคุณนะจ้าขอบคุณมากๆจ้าขอให้เฮงปังปังรับรับรวยๆนะจ้า
คือไก่
คือกัน
<laughs>
<laughs>
จ้าจะได้กระดินดีน้ำเบาอ่านเนาะพี่น้องทั้งจากที่เฮ็ดมาสามเดือน
เนาะ
สามเดือนสี่เดือนอืม
สี่เดือนเนาะ อืมก็ได้
ก็ได้
รับเงินแล้วก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง
จ้า
เอฟ ซี เบิ่งสุขทุกคนนั่นแหละเนาะ
จ้า
จ้า
ที่คอยสนับสนุนคอยเบิ่งคลิปให้เบิ่งโฆษณาให้เนาะพี่น้องเท่ากับ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้า จ้า
หาถ่ายคลิปหาอยู่หากินนี่แหละให้พี่น้องเบิ่งเนาะไป
จ้าหากกับวันนี้เฮ็ดเนาะ
จ้าเนาะ
หากบนี่แหละค่ะ
แต่หน่อยได้หลายก็แบ่งกันพี่น้องเอ้ย
จ้า
จ้า
ตามที่ได้เนาะ <laughs> บ่ว่ากัน
ใจ
ขุดกบต่อจ้า
บ่หูหน่อยๆนึง อ้าว้
<laughs> โอ ย
กบอีแล้วเว้ย
กบอีกแล้วบ่เฮ้ย โอ้ยมันบ่คือตอนเอาหาเฮ็ดเอ้ยคันโอ้ยแต่ต้องหาเฮ็ดได้ เออตัวใหญ่บ่ ตัวที่สองในน้องตัวนี้พี่น้องเอ้ยอุ้ย
บอก
เออ
มาเลย ไปได้เถอะ
อืม เออ เออน้องนี่นะฮะก็ได้สองตัวดีเฮาก็ว่าบ่มานเฮาก็ว่าได้อีดีเฮ้ย น้องเป็นตาได้ก็คือแหน่แนวนี้ก็เป็นตาอยากขุดกบขุดหยังแต่ว่า
เอาเฮ้ย จะทายเขากลับเหรอ
เฮ้ย
กบแอบ
เออกบแอบจ้า
อ๋อเท่าไรเลยเฮ้ย
สิบ
สอง
แม่นบ่
เอาสุดๆไปได้
เออเนาะแม่นแล้ว
ฮันเด
เออ
ตามเลยเด็ก
เนาะ
ก็บาปมันเห็นว่าก็ได้
เออ หาต่อพี่น้องเอ้ย
อุ้ยจึง จังนี้นะคะ
กูจึงปึ้งบ่
ต้องจะบอกว่าโคตรนั่นถึงบ่มีวะ
อืม
โอ้ เขาเบ้าบ่
กบลง
อย่าเผาเบิ่งนะ
ไปพาเอ้ยไป ไปเอ้ยไป เอายังยัง ยังยังจกอีกอยู่วะ
เนี่ยว่างู งูจำบีแข้งนี่เฮ้ยมันก็ใหญ่แหละเฮ้ย
เออ ไปตากบบ่าวเถอะเอ้ย อืม
มันเกิดมัน
กู้กู้นั่นบ่เฮ้ย
โอ้ยไม่จำเลยมาเมาอยู่เฮ้ย โอ้ยมันบ่ใหญ่ปานใดเฮ้ยมันน้อย
โอ้โห
โอ้
ใจ
โอ้
โอ้ย
ยว่าช่วยกัน
ไอ้สอนสองสอนสองสอนสอง
เอาเท่านั้นบ่
เออ
หลอดใส่เปื่อย
เออ
มามา
สอนสองจ้า
โอ
โอ้้ยตายเลยเนาะ สอนซองกับเป็นพี่น้องเอ้ย
เขาจะเอามือไว้บ่คุณเด็กๆก็ตามมันเลยเด้
อืม
เขาอยู่ว่าเป็นดอก
เขาอยู่บ่ได้ดอก
น้ำยี่ห้อมึงน่ะบ่
อืม
น้ำฮีหอม
เกือบมันก็บ่ใช่มันสิบ่บาด
เพราะว่ามียาดมกับค่อยเสีย
อืม
เดี๋ยวว่าคือบ่เห็นได้กบเผาพี่น้องเอ้ย
ล้างมือกันเด้อเฮ้ย
เออล่างล่าง
ปาดซ้อนสองซ้อนสาม
ซ่อนสองซ่อนสาม
ละมูนเลย
ได้แล้วเท่าไหร่นะสิบสามสิบสี่
เดี๋ยวหาน้องนี่จบซะก่อนพี่น้องจังสิจบคลิปแล้วกัน
การเจอห้ามนะแต่ว่าห้ามซับกลมกับแปดโชคพลูโชดได้เนี่ยมันไม่โชด
เออเนาะเฮ้ย อืม
ได้โชคแค่เห็นแต่ละโชดแต่ห้ามแค่ไม่อยากโชด
เออ <laughs> บาดสิว่า
พวกมีแข้งนะพวกมีโชด
เนาะ เขาแย่ตัวมันเกลี้ยงนั่นแหละมันจังว่าคือแน่นะ
เดี๋ยวเธอเขาเหลือไว้ให้เฮา ให้ของกูนี่ กูก็ได้ประจักสามมือเลยร้อย
อืม กลจ้ากลจ้ารุ่นน้ำกันพี่น้องเอ้ย อาสิได้จักโต
แต่อีจะปู โอ้ยหูนี่จะได้บ่รอด
อืม มีแต่หุ่นลอย
เขาก็เหลือไว้ให้เฮาขุดเนาะ
อืม
เจ้าก็บ่ได้ขุดเบิดขุด
ผักขะแยงน่ะก็ตายเบิดว่าอยากเอาผักขะแยงใส่มันเต้นอยู่กระด้งกระด้งอยู่
ผู้เก็บวันนี้ก็บ่ได้กบกูสินุดตายเด้อ
อืม
มันจะนั่งกระปูที่ได้อัด
เอา
โอ้
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในรูปู
ยกูว่าจะขุดเด้หูแบบนี้นะ เขียดก็ยังบ่เข้าอัด
<laughs>
งูนางงาม
อืมไปจ้า
โอ้มีเซ
จมพ่อเจ้าเขาขุดมาแล้วกันนะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีเซ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่อไปแล้วนะจ๊ะ
นะ ผู้งามน่ะอย่าไปคาดหวังอิหยังน้ำมัน
อืม กดลงไปกับกระปูคือเก้า
มันสิมีตัวผู้ตัวขี้ไล่ๆเนาะเชื่อ
อืม
มันได้กบนี่ชุดนอกข่อยก็สิก้นนะ
อาโคย กดลงไปพอปึ้ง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 กระปูล้างแข็ง
ห้อยกันมันมีบ่ฮะวะ เฮ้ยติ่งอยู่ให้ดูกระปูติ่งบ่
อีกแล้วบ่
ติ่งแล้วห้อยเบิกนึงคือรถดุดนี่
ผู้ เอารุ่นพี่น้อง
นี่ว่ากระปูบ่เฮ้ย
มันสิเป็นกระปูหรือสิเป็นกบ หรือว่าเขียดน้อยเต้นว่าเราจะแจ๊ดนี่บ่ฮะ เขียด
เขาก็ยังบ่มั่นใจเขียด
อืม
กบได้เฮ้ย
เอากบบ่
เอ้ยกบเขียนหน้าใหญ่เฮ้ย
เอา
เอาช่วยซ้ำนี่นะ
เอาโลด เอาโลดจ้าเอาโลดจ้า
หนึ่ง
อืมหนึ่ง นับปลาใส่
นับร้อยโลด
อืม
สอง
อืม
โอ้ย
เอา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 อืม
สาม
เออ เขียด
ได้สามชีวิต
อ่ะก็ได้สามตัว เขียดสามตัวแล้วจ้า
หูหูลมนี่แข้งได้เขียนสามตัวเท่านะ
อ่ะโกย
กระปูพระจักลักเนายังได้อยู่ลุม
อืมอะไรมันเมนตัวนั้นแหละมันจึงบ่อยู่กบนั่น ได้สามตัวพี่น้อง
นี่ก็คือบ่มีหู
บ่แม่นกบซ้ำ เป็นเขียดจ้า
นี่กับบ่มีให้ฉันเป็นตากับบ่ได้มีที่มันเป็นตามีกบนะก็แย่กับคุดเข้าไปกับบ่ได้มี
เนาะ
อืม
มันบ่เป็นตาผัดมี
อ๋ออันนี้พัดพัดมาจูดซะนี่นะบ่ เออเขา
ถ้าจูดกกใหม่นะเฮ้ย
เขาจูดกกไม้แล้วมันลามพี่น้องเอ้ย
มันบ่ใหม่
เกือบว่าลามทงด้วยฮะเนาะ ไปจ้าพี่น้องจ้าลงห้วยจ้าเปิดบนคุดแล้วครับก็ลงห้วย หาเอากบอยู่ห้วยแล้วก็หาเอาหอยพร้อมนะจ๊ะ
ได้
<laughs> ตื่นตื่นเด้
โยแดกเข้าไปบาดเท้าโอ้ยลอยอยู่เฮ้ย
อีคำแก้วอยู่ในหูพี่น้อง มึงนอนตายยังอยู่ในหูนะกูว่ากินกบกูเบิดแล้ว มึงก็อยากกินกบกูกูบ่ อีคำแก้ว <laughs> ได้เขียด
ข้าวเด้อ
แน่
แน่
ข้าวเมยเด้อมื้อนี้นะ
หาย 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 <laughs>
เมยกันเนี่ยข้าวเมยเด้อสิขาไปมันเอาหุ้ยแต่
ผู้
เขียดจ้าเขียดนี่เราจะมาปีกินกับตำถั่วตำแตง
เขียดอืม นะจ๊ะ
เขาจะบ่ได้ไปร้านเขาสิพาไปหอนหัวหิแตกมื้อนี้
เขียดเราไม่ให้นะเราจะ
อืม
ทั้งไหนหอดใส
หอนหัวหิแตก
ทางใดหัวหินแตก
ไก่บรรพอกติ๋วผู้
โอ้ เป็นตาเมื่อยม้อยถ้าขนาดนั้นนะบ่
ไก่บรรนุน้ำแตง
เออ
โอ้ยมันบ่ได้ไก่ดอกเอ้ยนี่นี่แหละแต่ว่ามัน มันลัดไปนะกะ บัดเฮาเมื่อกับมันใกล้อัน บัดเวลาเฮาย่างเมื่อกับมันใกล้กับครัวเฮาน่ะเด้
อืม
นางอ่ำมันลากเราเฮ้ยมันไปขายมันค่ะ
อืม
ตัวไหนก็บ่นุ่งมันนะเสือนี่เนาะ
เออ อ้าวมันสิบ่รุ่งแล้วจนได้นอนพิงแดด
หญ้ายุ่มและสิยุ่มข่อยอัด
อืม ลงห้วยจ้านี่คือทางลงห้วยจ้าพี่น้องจ้า ลงห้วยลงห้องขุดกบขุดเขียดเอาหมักหอยพร้อมนะจ้า
บ่ห้อยนะอย่างเมื่อจะเอามันนะ
อืม บัดบัดสิเมื่อจะคว้าเอา
บ่ห้อยอย่างเมื่อจะเอามันนะ
อืม
ปลาลงมาพี่น้องลงหอยหน่อย
ลงห้วยจ้าเพิ่งเอาพี่น้อง
เมื่อจะมา
ทางลงห้วยลงห้อง
หมอยเหลือมจ้ะ
เนี่ย
ห้วยทองบ้านเราเด้อนะ
ลงไปไปพี่น้องไป ลงห้วยจ้าโอ้กองคือสมัสันเถอะ อืม มาพี่น้อง กองสั่นก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ลงห้วยก่อนจ้าลงไปหาขุดกบอยู่ห้วย เอาหอยพร้อม โอ้
เมื่อคืนนี้นะเป็นน้ำกันเพิ่นเอาเฮ้ย บักวินเนี่ย
ไปจ้าเรียบ นำไปบูป่าจ้าเพราะว่าน้ำจ้าเราใส่รองเท้ามา นี่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่ห้วยอยู่ห้องพี่น้องเนี่ยแสเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศงามแฮงจ้าผู้ สะออดชีวิต เอฟ ซี ว่ะ ลำบากพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่เฮ็ดบ่หาก็บ่ได้กินพี่น้องก็ต้องเป็นต้องได้หานะจ๊ะก็อยากอยู่สุขสบายคือ หมู่นั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่เฮาก็สู้ซนไปคือว่านั่นแหละเอ้าสู้ไปนำกันเด้อทุกคนเด้อ โอ้
โอ้ยหาให้ตาเพิ่นเอามากามา
ห้วยห้องน้องบึ้ง
มันมีแต่หินเนาะ
อ้าวสู้ชีวิต
โอ้
อืม เอามากระทันบ่
อุ้มดาอุ้มเงียดากันขึ้น
อืม
ฉันมาโห้ยมันจะเป็นมากระชูดหมอจับ้นะ
โอ
หยุดได้มาโอ้ยอันอาร์ต
คือสมาสันเด้อเนาะ
ปาดงาน
ปาดที่โตพี่น้อง
เขาสิแทงไล่กันแล้วพอตกดินเป็นนอนใช่ไหม
กกไฮยอน อืม กกไฮยอนจ้ะพู
แต่ยังฉันยังหน่อยมันคือบ่มีคุมใหม่นั่นนี่ว่าฉันสิเล่นเบิดมือ
<laughs> อันนี้ผมไม่นั่นนี่นะบ่
พวกกระโดนน่ะบ่ได้ยัง
เออคืน
เปื่อยเบิด สูงๆกับผ้ากะเล่น
ไปเล่นกล้วยนั่นไม่แห้งๆกับอะไรย่างป่ายมันการไปลอกข้ออยู่
โอ้ยขนาดนี้นะซ้ำสิแล่นแบบว่าไปตกดินแล้วกลับไปนอน
เนาะ ตายเลยเนาะ
มดขึ้นกกไม้แล้วกันเล่นน้ำได้เบิด
<laughs>
นี่
โอ้ยเขียนหน่อยอายุ
เขียดน้อย
เล่นน้ำบ่หา
น้อยไม่เอาจ้า
ทำนี่ดิ
โอ้ยไม่ใช่
แต่ก็มาไล่แท้เต้นเยอะๆอยู่นี่
อืม
พระเจ้าพูดนี่เป็นพันเป็นพัน
อีแดนนี่ นี่หูกิโลปองทำไมเขาเอาเนาะสามีเนาะ
อืม เราไม่เอาจ้ามันน้อยเกินไป
หูกิโลปองอยู่ในอยู่ดอกหูละร้อยตัว
เออ เข้ากับคุดคือกันได้นี่นะ
ป้าป้าป้าคือจะพูดดูน้องเขาพูดพูดจะว่าวัน
อืม
โอ้ยอยากได้ไม่ใช่ดีเลย
จะว่า จะว่าหรืออีคำแก้ว
ไม่มีอะไร
ไปขึ้นหัวขึ้นห้องอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
น้องบอกนี่กัน
ขึ้นมาแล้วจ้า
ตายยุ โยเขาบอกหา
เออ คือสมคุณแท่น้องคนนี้บ่ มาพี่น้อง บูหวยบูห้อง ค่ะมาหาขุดเอาแถวน้องพี่น้องมันจึงได้กบ อืม
แต่ย่านมันมีงูหู
เขียดนายใหญ่ลงละจ้าอืม
มันอยากอาบน้ำ
จ้างมากันยังบ่ทันเนาะ
หืม มันก็อยากลงอาบน้ำเฮ้ย ขุดอยู่หนองน้ำบึง โอ้เสียมจะได้สิหักไปงัด อืมเอางัดจ้า
ไม่รู้ไม่เป็นตะมีก็ได้เลย
อืม
ค้อนตัวนี้สิบ่ได้ร้อยตัวบ่คันตัวใหญ่นี่
เขียดนะ โอ้โอ้โอ้ โอ้แล้วแล้ว <laughs>
นั่นมันก็ลงเมื่อกี้ดิ
ได้ได้ไหมจ๊ะว่าจะลามาเราต้องอยู่ชอบพี่ได้งานขึ้นไปมาเขาโอ้ยตัวนึง
ว้า
ได้ปะ
ได้ ทงละทงละจุ่มน้ำไหน
ลงในจด
เออ
ปาดมันอยู่ในกาบบ่เฮ้ย
เออ
อืม
เห็นได้เฮ้ย
หักมาแล้วแกงขึ้นมาพี่โรดหักโลด
ฮักบอ
เออหักโลด
สิได้ได้ลงตัวหนึ่ง
อืม
ได้เด้อ
<laughs> เออแกง
มือมันน่ะก็แม่นแม่นเลยใช่
เอาเลย
เออเออ
ไม่ใช่เลย
ได้ตั้งเลย
โอ้ย จับน้ำกับบอแทบจะหอดน้ำแล้วกัน
<laughs> อืม
โอ้ป่า
จ้าอืม
มันจะมีอยู่เลยเนาะ
เออ
มันก็บอกเข่าหู้เนาะ
บ่มันกะส้นอยู่ในนั้นเฮ้ย เออ <laughs> เกือบจะเกือบจะหัวหัวซักลูกน้อง
มันมือแนะ จนมือลงไปจึ้งมาไหน
เออ เอาอีกดูโกนโกนอันโกนนะ
อยู่บนโกนก่อน
เออ สินตรง หารุ่นพี่น้อง
โกนนี้มันแย่ไปเถอะนะ
อยู่ห่วยพี่มหากบ
กูจะทำไมไม่แย่มันก็เด้อ
เออ นี่ได้ดามเสียมเจ้าเนี่ยบ่ได้บ่เออบ่ได้เลยเนาะ
แม่มันบอกมันบอกนั่นเลิก
อืม หาใหม่เพิ่นก็เด้อพี่น้องเด้อ เออได้เพิ่นได้แล้ว อืม
นี่
เอารุ่นพี่น้อง แย่โกนจ้า เพราะว่ามันเข้าไปอยู่เด้อโกนนี่ก็เด้อ อืม ไม่มีอะไรจ้ะ
มันมีหูบ่ตัว
อืม
ว้าแย่โกน
แย่โกนเบิ่งไหมมีอะไรเกิดขึ้น
ไปทั้งเทิดนะจะไปก่อน
อืม ไปจ้ะพี่น้อง อ้าวบูบูบูอืมมน อืม จะตัวเดียว
อืม
จะน้อยบ่
เออ ไปทางนี้แล้วเฮ้ย ถามรัดเมื่อท่านี้เป็นคนน้องช่องน้องสเต็ปนะอีก
อืม
แล้วก็ถามมันทางไกลบ้านเขา
โอ้ยหูน่ะกึ่งปึ้งอยู่
<laughs> เป็นตามีกบบ้าวกบใหญ่พี่น้องเอ้ยแหกบ่มีจ้าเขียดน้อยตัวเดียว
มาเบิ่งฉาก
อืม เออก็ใหญ่อยู่เด้อเนาะ อืม
สั่งหรือสั่งละมันใจนะพันเปอร์เซ็นต์
<laughs>
ก็เคยชีวิตครอบครัว
เกี่ยงซื่อๆแต่ก็ไม่มีอะไร อืม หาต่อไปพี่น้อง เรายังไม่จบนะจ๊ะเรายังหาต่อ ไป เผื่อว่าจะได้เพิ่มเติมเนาะ
มือซอกกับบนโก้ เนาะ มันบ่เป็นคือในน้องคือนะเนาะ
อืม
ในน้องคือนะ
น้องนำแหงเลยพี่น้องเอ้ยเขาจะกวนเอาปลาไปแล้วเหลือแต่ปลาขี้นอนเหลือแต่ปลาชิว
กำนี่อึ้งไล่ขนาดฝนตกแล้วมากกับท่านกันมาแต่ยุ่มยุ่มยุ่ม
ผู้
บ้าโคหอยเนาะ
อืม มาเด้อเกิดผู้ใดนี่เด้อ
มาเด้อเกิบเด้อ แต่มาก้นเจ้าก็จะเป็นบ้าแรกให้มันเมื่อยเด้อ
เออ มาหางมป่าไล่คุบกบเพราะว่าทีมฮอตเกิบ อ้าวคือเป็นแนวนาน
เพราะว่าแม่นเจ้าของน้องเด้อจะสิเป็นแรง
เออ มาเด้อหรือว่าไปขี่บอหรืออะไร ทีมเคอร์ไว้ ทีมเคอร์ไว้แล้วไปขี่บอ บ่เอาดอกมาเด้อมาเด้อเกิดผู้ใดเด้อ จ้าพอกบแล้วจ้าน้องนี่ก็พอกบแล้วพอกบแล้ว อืม
น้อย
เอากบน้อยอยู่ป่ามันคือน้อย
เนาะ
อืม
นี่จะกบใส่นี่เด้อจ้
ใส่เบ็ดเอาบ่ล่ะ
มีแต่กบใส่นี่อืม
าทุกคนมึงไงนี่
ค่อยว่า
ลงไป
คุดในหัวนี่แห้งใช่เคยกบนะตามที่นี่
เนาะคือเขาขุดมือนั้นเนาะจิตุ้ย
โอ้ยแตกบ่เป็นย่องหลายๆแห้งสิได้หลาย
อืม
กันเขาบ่เอาเบิด เขาบ่มักก้นหินด่านคือข่อย
เขาขี้ขาดก้นเนาะ
อือ ข่อยข่อยมักก้นหินด่านมันกบอยู่โลด
อืมอ่ะขุดไปขุดไป
ตัวหนึ่งนะจ๊ะ
ได้แล้วตัวหนึ่งหนองนี้
น้องละตัวเนาะ
น้องละโตบอก
มาออกเสี่ยวอยู่ห้องนี่กะ
อืม
โอ้สละ เหรอ
เด็กมึงก่อน
กบปอ
นั่งหนักกุดจนเพิ่งแล้วค่ะ
อืม
คันหูปึ้งปึ้งในหนังคุดลงไปเลยเด้อ
กระปู แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่กอโจ
อืม มีแต่กระปูกระดองแข็งตัวเดียว
ยังไม่อยู่ให้กบอันนั้นนะ
อันไหน
เกิดยังไม่อยู่
ยังไม่ไปเก็บอันนั้นไหม
นะ เหรียญมันตก
เอาไปขายเฮ็ดเกิดมือซองได้อยู่
อืม คุณละสิบบาทไปแล้วเฮ้ย
อ่อยไฟกับจังมันสตีที่บอกมันจะออก
<laughs> ตากแดดได้โพดวะ
มันจะเหี้ย
อืม ไม่มีอะไร
ตัวที่สองก็ไม่ได้
อืม ขึ้นห้วยลงห้วยอยู่นี่แหละจ้า อืม
ใจ
ผู
ป้าพลันหินทุกกว่างครับ
ห้วยลงห้องขึ้นห้องลงห้วย
อืม ขึ้นห้วยลงห้องขึ้นห้องลงห้วยอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย สไลเดอร์ลงไปเด้ <laughs> อืม
ต้องจับแก้วนี่เขาจะกินแน่
โอ้ อยู่ห้วยอยู่ห้อง
โอ้สลาดตัวนี้นะครับ
เออ
จะมาปิกนิกกันดีกว่า
อืม
มาสอดกุ้งขึ้นมาก้อยอยู่เนาะ
ไล่บอส
ได้บอกคือแม่ใส่แท้
โอ้ ยกลางคืนน่ะยี่เสือเยอะมึงรถตาแดงทะลุอยู่
ปาดนอกมีแต่หินนะลิห่วยแค่นี้นะคาดได้
อืม
กลางคืนเลย ตาแดงทะลุอยู่ด้วยกันนี่นะเด้อ
นั่งใส่ๆกัน
หินพี่น้องเอ้ย
ลายได้กุ้งกับปลาดุก
อยู่ที่ห้วยนะจ๊ะ
โอ้ยเอานั่งนะแม่สินั่งบังได
อืม
ปลาดุกก็ได้บ้างเนี่ย
ไปนั่งบนจกดกคุณบ่
นั่งสามพันบก
สามพันโบกพี่น้องสามพันโบก
ไอ้โบ
โอ้ โอ้อยู่นี่ก็เลิกเด้อนี่เบิ่งน้ำนี่เด้อ
เที่ยงเที่ยง
ป้าน้ำแกงเขียวหวาน
น้ำต่างแกงเขียวหวานหม้อแกงเขียว
อีกแล้วบ่เฮ้ย
โอ้เย็นเด้
หวาน
อือคือสมาเคลียร์แต่บ่แม่นข้าวขี่ใส่บ่เอ้ย
เราก็จะมา พักกินขนมกัน
แน่นหน้าบ้านเราไปกดกบอยู่กันผ่านหนาเขาเจนมือนั่นนะเขาขี้นั่นตะลุกประหลาดนี้นั่นตอนที่เวทำมาวงแห้งซากเลยอยู่
<laughs>
อะไร ระวังลมเด้อ เขาก็จะมาพักกิน
มาพากินอยู่นี่เจ้า
ขอเสบียงเขาก็ถือขนมมาพี่น้อง เราถือเสบียงมาด้วย
ซื้อเสบียงมาจ้าเพื่อหิวเพื่อหอดอะไรยังไงแล้วก็ นั่งกิน
แต่ว่าน้ำมันยังไม่ได้กินนะคะมันลม คันแดดแล้วพอ นะจ้า
น้ำไม่ต้องเอาไปตู้เย็นสองที่
แอลแซ่
กบเขียดเท่าก็ได้แล้ว
นะ
สิบ เจ็ดใช่ไหม
จากไหนฮะกะถ้าเฮ้ยแล้วเนาะ แต่ตัว
อืม
แต่มันตัวใหญ่ทำไมว่ามันตัวใหญ่นะโอ้ยลงมาเถอะระวังเถอะ หมวก หมวกรู้จักใช่ครับ
<laughs> เรียนท่านเบาเนาะ
อืม
งานหิน
อืม
น้ำนี่อย่าคือว่าดำมาแล้วใช่ใช่
อืมมาเด้อมาเด้อ
อืม
แม่ผักขนาดนี้จะแนวหอน
โอ้แทน
นั่งพักเอาแห้งก่อนพี่น้องก็กินอย่างย่างต่อ มันเมย
หาเราเมื่อ
หาหลอบเมื่อจ้า ครบ ขอบคุณมาใส่กล่องขอคอยกระแวง
ก็จะได้โดดได้ปะ
นี่ก็คือจะโดดใจ กบก็ได้อยู่สิบเจ็ดตัวจ้ะทุกคนจ้า ก็ยังไม่ทันได้ไปย่าดอก
จะได้ตื่มอยู่
ยังสิได้ตืมอีกอยู่จ้าก็นั่งพักผ่อนซามีแห้งสักเล็กน้อยก่อนไปกูต่อนะจ๊ะเออ อะไรพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิเข้าเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ละอืมฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะจ๊ะจากทีมงานของพวกเราจ้า
สวัสดีค่ะ
สบายดีพี่น้อง